สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้พบกับครูจอมแจมนะแล้วก็ในรายวิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะคะเราก็จะเร่งเรียน วิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะเพราะว่าพี่ป.2 เขาจบไปแล้วบทหนึ่งนะป.1 ยังไม่จบเลยนะคะ แล้วก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะ อันนี้วันนี้เราก็จะขึ้นเรื่อง ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนจาก0ถึง5นะคะ ในข้อแรกคือเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและก็ส่วนรวม มาดูมีเป็ดมีเป็ด ดำแล้วก็เป็ดขาวเป็ดสีขาวแล้วก็เป็ดสีดำนะคะซึ่งมีทั้งหมด1 2 3มีอยู่3ตัวนี่ตรงวงกลมใหญ่ๆเนี่ยเขาก็กำหนดมาให้3ตัวแล้วดังนั้นตรง2จุดนี้คือ เขาต้องการเห็นว่า2ตัวเนี่ยจะได้ เราควรจะเติมตัวเลขอะไรที่มันจะเท่ากับ3ซึ่งเรามาดูเป็ดสิคะเราดูเป็ดตัวนี้มีอยู่กี่ตัวมีอยู่1แล้วก็ เขียน1ก่อนเลยแล้วก็เป็ดสีดำนี้มีกี่ตัวมี2ก็เขียน2นี่1บวก2ได้3ตรงเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้เป็น นกหรือกา <laughs> คุณครูสมมุติว่าเป็นกาก็แล้วกันเพราะว่ามันสีดำนะคะมีกาที่ลอยที่ไม่ใช่อยู่ในรังมีอยู่3ตัวแล้วก็มีที่อยู่ในรังมีอยู่2ตัวนะคะซึ่งรวมกันจะได้1 2 3 4 5มีอยู่5ตัวนะคะแล้วก็จะเหลือตรงนี้ คือให้นักเรียนเติมว่าควรจะเติมอะไรที่ให้มันเท่ากับ5คือแล้วก็มาดูตรงนี้ก่อน กามีอยู่3ตัวซึ่งไม่ได้ อยู่ในรังแล้วก็เขียน3แล้วก็อีก2นี่แล้วก็อีก2ตัวก็อยู่ในนี้ก็3บวก2ได้มีอยู่3บวก2ก็ได้3 4 5ก็ได้5นะคะ โอเคผ่านไปตัวนี้คือให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ นี่ข้อนี้คือให้นักเรียนลงมือทำเองเลยนะ เดี๋ยวข้อสุดท้ายมาดูใบงานนี้คือใบงานนี้เขาบอกว่ามีไก่ทั้งหมด5ตัว จัดไก่เข้าสุ่มไก่ทั้ง2สุ่มจะได้สุ่มละกี่ตัวที่แตกต่างกันเขียนตัวเลขแสดงส่วนย่อยและส่วนรวมลงในวงกลม เขาบอกว่าไก่มีอยู่5ตัวดังนั้นช่องใหญ่เนี่ยช่องวงกลมใหญ่นะมันต้องมีอยู่5ทั้งหมดมีอยู่5ซึ่งเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่า จะได้สุ่มไก่กี่ตัวที่แตกต่างกันดังนั้นใน5วงเนี่ย จะไม่เหมือน กันนะคะ ซึ่งครูก็มีเคล็ดลับ นี่ทำยังไงถึงไม่ได้5คะช่องแรกให้นักเรียนไล่ไปเลย1 2 3 4แล้วก็0มาดูสิคะ1บวกอะไรถึงจะได้5 1บวกอะไรถึงจะได้5ก็คือ1บวก4นะคะก็จะได้5มาดู2บวกอะไรถึงจะได้5 2บวก3ก็ได้5 3บวกอะไรได้5 3บวก2 4บวกอะไรได้5 4บวกอะไรนะคะ4บวก1แล้วก็0บวกกับอะไรได้5 0บวกกับอะไรก็จะได้จำนวนนั้นก็คือ0บวก5นี่นะคะ นี่ก็จะได้จำนวนนี้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อ่ะอันนี้คุณครูพาทำแล้วนะมาดูปุ๊บหน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายตัวนี้ตรงนี้ตรงวงกลมเนี้ยน่ะ ตรงนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะเพราะว่าก็คือ5ส่วนย่อยมาก็คือ5จะทำ5คือตัวนี้กับตัวนี้จะเติมอะไรถึงจะได้เท่ากับ5ดูตัวอย่างพวกนี้ก็ได้นะมีเยอะ แล้ว2ตัวเลขอะไรที่บวกกันแล้วได้2 4เหมือนกัน4บวกกันอะไรได้2 3เหมือนกัน1เหมือนกันนะคะ1บวกกับอะไรได้1ก็คือ ฟุบแล้วก็ นี่ ก็ตามนี้นะคะ ที่เหลือมาดูตรงนี้ก็คือมี4 4ตัวนี้มันกำหนดมา2แล้ว2บวกกับอะไรถึงจะได้4ก็คือ2บวก2ได้4ตรงนี้ตรงวงกลมมันไม่มีค่ะคุณครูมันมีแต่ ตรงส่วนย่อยมันนะคะมีหุบมันมีส่วนย่อยมันออกมาค่ะตรงนี้ไม่มีค่ะ นักเรียนก็เอา3มาบวกกับ1ได้เท่าไหร่3บวกกับ1ได้3มีอยู่3ยก1ขึ้นมา3แล้วก็4ก็ได้4นี่ ตรงนี้ก็คือ3 3ตรงนี้บวกกับอะไรถึงจะได้3ก็คือ1บวก2ก็ได้นะคะ1บวก2ก็ได้3นะคะ ตรงนี้ล่ะคะคุณครูตรงนี้ก็ให้นักเรียนเขียน3เลย คือ3บวก0เลข0นะคะนักเรียน นี่ ก็จะได้ตามนี้นะคะ นี่ก็คือการ ก็คือการแสดงความสัมพันธ์นะคะ ก็คือโยงมาเฮ้ยตรงนี้มันจะทำยังไงกันบวกกันแล้วได้ตัวนี้ ก็คือมันจะซับซ้อนขึ้นมานิดเดียวนะคะ ก็ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะมาเรียนเรื่องนี้ ก็เรื่องคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะเป็นจำนวน 6 กับ 10 นะคะ แค่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ